ในข้อสามครับเขาบอกว่าสามเหลี่ยม อาร์ เอส ที เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับไม่ได้บอกความยาวด้านมาแต่บอกความสูงมาครับ ว่าความสูงเป็นแปดรูทสาม มีความสูงแปดรูทสามงั้นเราลากเส้นสูงก่อน ให้ตรงนี้เป็นจุด U เนาะ พี ยู จะเท่ากับความสูง จะเท่ากับ แปดรูทสาม ความยาวด้านเป็น A เราสมมติให้ความยาวด้านเป็น A ด้านนี้ยาว A ด้านนี้ยาว A นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ก็ยาว A นะครับ เราก็ใช้สูตรครับ ยกสูตรความสูงนะ ยกค่าเงื่อนไขความสูง แทนตัวสูตรความสูงลงไป ความสูงคือรูทสามส่วนสอง a เท่ากับแปดรูทสาม งงๆป่ะ จากความสูงเท่ากับแปดรูทสาม แทนไอ้คำว่าความสูงเนี่ยด้วยตัวสูตรของมันลงไป แล้วเด็กๆจะเห็นว่าทั้งสองข้างนั้นเนี่ย มีรูทสาม มีรูทสามคูณอยู่ทั้งคู่เลย คูณอยู่ทั้งสองฝั่งตัดทิ้งเลย ใช้สมบัติการตัดออกตัดออกเลย
สี่ A
ตัด นะตัดนะก็เลยได้ a ส่วนสองเท่ากับแปด ฝั่งนี้จะเหลือ a กับส่วนสองฝั่งนี้จะเหลือแปด
A เท่ากับสิบหก
เออ งั้น a ก็เลยเป็นแปดคูณสองได้สิบหก สรุปเรื่องแรกก่อนเรื่องความยาวได้ ความยาวด้านเท่ากับ A เท่ากับ สิบหก หน่วย แล้วเขาก็ถามเรื่องพื้นที่ด้วย หาพื้นที่ก็ไปเข้าสูตรเลย พื้นที่สามเหลี่ยมด้านเท่า อาร์ เอส ที ก็เข้าสูตรรูทสามส่วนสี่ คูณด้วย A ยกกำลังสอง โดย A มีค่าเท่ากับ สิบหก ตัดทอน สี่ไปตัด สิบหก ได้ สี่ สี่คูณกับ สิบหก หกสิบสี่ ก็เป็น หกสิบสี่ คูณรูทสาม ก็ หกสิบสี่ รูทสาม ตารางหน่วย